กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ <coughs> สำหรับในคลิปนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดที่ 6 แล้ว เราจะมาดูในเรื่องของการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกแบบจริงจังกันนะครับ นักเรียนคงดูการเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิก ไปแล้วเนาะในแบบฝึกหัดเนาะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูในคลิปกัน โอเคเริ่มต้นเลยนะฮะขั้วแอโนดขั้วแคโทดนะครับ ในกรณีนี้นะครับให้ความเข้มข้นมาด้วย เนาะเราก็จะเขียนยังไงดี เริ่มฝั่งเขียนเราจะเริ่มเขียนจากฝั่งไหนก่อนครับ จากขั้วแอโนดก่อนเนาะอิเล็กโทรไลต์แล้วตามมาด้วยอิเล็กโทรไลต์ฝั่งแคโทดแล้วก็ขั้วแคโทดนะครับอย่างเช่นข้อนี้นะครับเราก็จะเริ่มจาก ซิงค์นะครับ ขีดคั่น ซิงค์2บวกเนาะ aqueous นะฮะใส่ความเข้มข้นนะฮะ 1.0 โมลาร์วงเล็บปิดนะครับแบบนี้ แล้วก็ salt bridge นะครับสะพานเกลือ แล้วก็อิเล็กโทรไลต์นะฮะ ฝั่งของแคโทดเนาะ aqueous 1.0 โมลาร์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขีดคั่นแล้วก็ตามด้วยขั้วแคโทดก็คือเหล็ก เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว เขียนปากกาแดงจะเห็นชัดไหมนักเรียน ชัดไหมลูก ชัดอยู่เนาะ มาดูข้อนี้กันบ้างนะครับ ข้อนี้นะครับมันยังไม่ได้ดุลสมการให้เราเลย ข้อนี้ต้องดุลก่อนเนาะ เราก็ต้อง ดุลก่อนอันนี้รับ2อิเล็กตรอนนั้นนี่ก็ต้องจ่าย2อิเล็กตรอนเหมือนกัน นะครับเหล็กก็เลยต้องใส่2 2เนาะ แต่ว่าเวลาเราเขียนแผนภาพเซลล์กัลวานิกเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้อง ใส่สัมประสิทธิ์นะครับไม่ต้องเป็นต้องใส่ ทีนี้ขั้วแอโนดของเราในกรณีนี้นี่นะครับเป็นไอออนกับไอออนทั้งคู่เลยเนาะไม่สามารถที่จะรับส่งอิเล็กตรอนได้จริงๆไม่ใช่ขั้ว active เราก็ต้องใช้ขั้วเฉื่อยนะครับแพลตินัมเนี่ยมาเป็นตัว inert เรียกว่า inert เป็นขั้ว inert แทนเนาะ <coughs> ครูจำไม่ได้ละinert electrode แทนโอเคครูจำได้แล้ว <laughs> มาเริ่มจากแพลตินัมนะครับ S ตามด้วยอะไรครับนักเรียน Fe 2บวก นะฮะคั่นด้วย Fe 3บวกนะครับแล้วก็ aqueous เข้มข้น 0.1 โมลาร์ปิด ตามด้วย salt bridge นะครับฝั่งนี้ก็ปกติเลย copper 2บวก aqueous 1.0 โมลาร์นะครับปิด แล้วก็ ขีดคั่น โลหะ copper นะครับเรียบร้อย เสร็จแล้วครับนักเรียน มาดูกัน ข้อนี้นะครับข้อนี้เราต้อง แยกสมการก่อน อะไรเป็นขั้วแอโนดอะไรเป็นขั้วแคโทดให้สมการรีดอกซ์มา โอ้โห ข้อนี้ มาขั้วแอโนดก็คือขั้วที่อะไรนักเรียนจ่ายอิเล็กตรอนใช่ไหมฮะ แล้วก็ทิ้งต่างเนาะตัวนี้เนาะ2เป็น3เฮ้ยตัวนี้ล่ะจากบวกมันเป็น0นะแต่ว่าขั้วแอโนดในกรณีนี้เนี่ยนะครับก็คือเหล็กนั่นเอง Fe 2บวก aqueous นะครับ จ่ายอิเล็กตรอน กลายเป็น2 Fe 3บวก aqueous จ่ายมากี่อิเล็กตรอนครับ2อิเล็กตรอน ในขณะเดียวกันครับขั้วแคโทดก็จะเป็น2 silver ion นะครับ รับ2อิเล็กตรอนเช่นเดียวกัน ก็กลายเป็น นะฮะ2 silver นะครับข้อนี้ไม่ให้ความเข้มข้นมาเลยงั้นเราก็สบายหมูเลยเนาะ ก็จะเริ่มจากอะไรครับนักเรียนเนื่องจากนักเรียนอย่าลืมนะ2 3บวกเนี่ยมันเป็นไอออนอีกแล้วนะครับต้องใช้ขั้วเฉื่อยช่วยอีกแล้วคือแพลตินัมนั่นเอง แพลตินัมขีด Fe 2บวก aqueous นะครับโอ้ย ขออภัยนักเรียนครูพลาดอย่างแรงเลยแป๊บหนึ่งนะฮะ Fe นะครับขอใหม่ Fe ลูกน้ำ Fe 3บวก นะครับแล้วก็ วงเล็บ aqueous ขออภัยนะ ใจร้อนไปหน่อยลืมไปมี Fe 3บวกด้วยนะครับไม่มีความเข้มข้นเนาะ salt bridge นะครับแล้วก็ตามด้วย silver ion aqueous แล้วก็ตามด้วย silver นะครับ จบจ็อบนะครับปิดจ็อบ ข้อต่อมา โอ้โหข้อนี้ <coughs> ขั้วแอโนดจะเป็นใครเนี่ย2บวกเป็น4 3เป็น2ข้อนี้สังเกตนะครับจาก2บวกเป็น4บวก เลขออกซิเดชันเพิ่มขึ้นใช่ไหมเลขประจุมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมมันต้องเป็นออกซิเดชันนะครับปฏิกิริยาออกซิเดชันก็ต้องเป็นขั้วแอโนดนะฮะงั้นข้อนี้ก็ต้องเป็น tin 2บวก aqueous นะครับ จ่ายอิเล็กตรอนออกไปกลายเป็น tin 4บวกนะ aqueous กับ2อิเล็กตรอน ขั้วแคโทดล่ะครับ จะเป็น 2 Fe 3บวก aqueous รับ2อิเล็กตรอนเข้ามา กลายเป็น 2 Fe 2บวก aqueous เหมือนกัน ทีนี้ล่ะครับเนื่องจากทั้งแอโนดทั้งแคโทดของเราเนี่ยเป็นไอออนในสารละลายทั้งคู่ดังนั้นนะครับเราต้องใช้ขั้วเฉื่อยเข้ามาร่วมในการเขียนแผนภาพเซลล์ทั้งคู่นะ ก็จะกลายเป็นแพลตินัมนะครับ S ขีด SN 2บวกนะครับลูกน้ำ SN 4บวก วงเล็บ aqueous นะครับ salt bridge ขั้น Fe 3บวก โอ้ย อีกแล้วนะฮะ ลูกน้ำ Fe 2บวก วงเล็บ aqueous นะครับ แล้วก็ขีดคั่น แพลตินัมนะครับ S โอเค เกือบแล้วนะฮะ เกือบแล้วนะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้กันบ้างครับ อันนี้ให้มาพร้อม แต่ฝั่งตัวนี้เป็นของแก๊สนะฮะ เริ่มมีความดันบรรยากาศมาเกี่ยวข้องแล้ว นะฮะขั้วแอโนดเป็นเหล็กนะฮะ ก็จะเริ่มจาก Fe นะครับ S ขีดคั่นนะครับ ตามด้วย Fe 2บวก aqueous นะครับ salt bridge ฝั่งนี้นะฮะ เริ่มจาก ไฮโดรเจนไอออนเนาะ ก็คือไฮโดรเจนไอออน นะครับ มีความเข้มข้นไหมไม่มีเนาะ aqueous นะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนละเฟสกัน อันนี้เป็นเฟสของสารละลาย นี่เป็นเฟสของแก๊ส ขีดคั่นนะครับ แก๊สไฮโดรเจนนะครับ แก๊ส ต้องใส่ความดันบรรยากาศด้วยนะฮะ โจทย์กำหนดมา 1 atm แล้วก็ตามด้วยขีดคั่นตัวสุดท้ายครับ แพลตินัม S นะฮะ ใส่ทั้ง กรดนะฮะ สารละลายทั้งแก๊สนะครับ ความดันบรรยากาศ แล้วก็ท้ายเป็นขั้วเฉื่อยปิดท้ายนะครับ มาดูข้อนี้ครับ ข้อนี้นะครับ ความจริงเราข้อนี้เนี่ยนะครับ มันคือเซลล์ความเข้มข้นนั่นแหละ เนาะ เซลล์ความเข้มข้น นะครับ เพราะความมันเป็นปฏิกิริยาเดียวกันเลยแต่ความเข้มข้นต่างกัน เนาะ ก็จะได้เป็น copper นะครับ S ขีด copper 2 ion นะครับ ความเข้มข้น 0.1 นะครับ ขออภัยนักเรียน มันต้องเป็น AQ นะ 0.1 นะครับ โมลาร์ แล้วก็ salt bridge นะครับ copper 2 ion อีกฝั่งหนึ่ง AQ เท่าไหร่เอ่ย 1.0 โมลาร์ปิด ขีดข้าวนะครับ copper นั่นเอง มาต่อครับ อีก 2 ข้อแล้วจะจบแล้ว ข้อนี้ เป็น redox ให้มาอีกแล้วครับ ให้เราเขียนแยกสมการแล้วก็มา ants เอง ขั้วแอโนดครับแมกนีเซียมเนาะดูออกเลยเนาะแมกนีเซียมมันให้อิเล็กตรอนเนาะมันจะมีไอออนเพิ่มขึ้นนะครับ มีประจุเป็นกลายเป็นไอออนเนี่ย ก็คือเป็นแมกนีเซียมนะครับ ให้อิเล็กตรอน แมกนีเซียม aqueous บวกกับ 2 อิเล็กตรอนนะครับขั้วแคโทดล่ะก็คือ 2 ไฮโดรเจนไอออน aqueous นะครับ รับ 2 อิเล็กตรอนเข้าไป กลายเป็น แก๊สนั่นเอง ตัวหนึ่งเป็นแก๊สนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นสารละลายเป็นโลหะก็เขียนได้ดังนี้ก็คือ โลหะแมกนีเซียม นะฮะแมกนีเซียมไอออน aqueous salt bridge นะครับ ไฮโดรเจนไอออนนะครับ aqueous ขีดนะฮะต้องขีดนะเพราะคนละเฟสแล้วแก๊สไฮโดรเจน <coughs> ขีดนี้นะครับ แพลตินัม S ครับนักเรียนข้อสุดท้ายนะมีข้อผิดพลาดเทคนิคเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับ ลืมไปว่าโจทย์มันผิดเนาะมันเป็นเซลล์ความเข้มข้นกับข้อนี้นะครับดังนั้นนักเรียนช่วยแก้ไขตรงนี้เนาะเป็นประจุ2บวกให้ทีนะครับขออภัยด้วยนะไม่งั้นมันจะคิดไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค อันนี้นะครับขั้วแอโนดก็จะเริ่มจาก โลหะเหล็กนะครับ จ่ายอิเล็กตรอนกลายเป็นเหล็ก2บวก aqueous นะครับบวกกับ2อิเล็กตรอนฝั่งที่เป็นขั้วแคโทดก็จะเป็นเหล็ก2บวกนะฮะ aqueous นะครับรับกับ2อิเล็กตรอนกลายเป็น Fe นะครับเป็นโลหะเหล็ก เนื่องจากมันเป็นเซลล์ความเข้มข้นเนาะความเข้มข้นมันต่างกันแต่เราก็สามารถเขียนได้นะครับก็จะได้เป็น Fe S ขีดนะครับ Fe 2บวก aqueous นะครับ 0.2 โมลาร์ คั่น Fe 2บวก aqueous นะครับ 2.0 โมลาร์ นะครับคั่นและสุดท้ายก็ปิดด้วย FeS นั่นเองครับ จบนะฮะเรียบร้อยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ 6 การเขียนภาพเซลล์กัลวานิก <coughs> นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเรียนออนไลน์แบบ sample นะนักเรียนเรียนในห้องนักเรียนจะได้เขียนเยอะกว่านี้อีกนะครับเอาล่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ <coughs> นี่คุณครูมานะครับเขียนเพิ่มเติมนะครับนักเรียนมันจะมีในกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่เป็นแบบนี้เนาะที่เป็นสารละลายนะครับตัวเดียวกัน แต่ว่ามี2ไอออนนะครับเป็นตัวอิเล็กโทรไลต์นะครับอย่างเช่นกรณีนี้ Fe 2บวก Fe 3บวกนะครับ กรณีนี้ Fe 2บวก3บวกทินนะครับ2บวก4บวกนะครับทีนี้เนี่ยในหนังสือเนี่ยนะครับเขาจะเขียนกันแบบนี้นะครับคือในกรณีของครูเนี่ยคือจะเขียนรวมกันเนาะแต่ถ้าในหนังสือเนี่ยนะครับเราจะไปเจอเนาะไม่ต้องตกใจนะถ้าเราไปเจอในหนังสือเนี่ยหนังสือก็จะเขียนแบบนี้นะครูขอเขียนแค่เฉพาะส่วนนี้นะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ Fe 2บวกนะครับ aqueous 0.1 โมลาร์นะครับวงเล็บปิดแล้วก็ลูกน้ำคั่นนะครับ Fe 3บวก aqueous นะครับ 0.1 โมลาร์อย่างนี้เขาก็จะเขียนนะครับเอาตัวเนี้ยขยายเข้าไปแต่ละตัวเลยนะครับอย่างนี้เป็นต้นเนาะนั้นถ้าเรียนไปเจอนะครับไปเจอในหนังสือเขียนแบบนี้นะหรือเขียนแบบนี้นะครับอันนี้คือครูเขียนตอนแรกครูคิดว่าเมื่อก่อนนะเขาอาจจะเขียนแบบนี้เนาะแต่พอมาดูนะครับเขาอัปเดตหลักสูตรแล้วก็เขาก็นิยมเขาก็เปลี่ยนมาเขียนแบบนี้แทนนะครับละเอียดมากขึ้นนะครับเป็นละเอียดมากขึ้นอย่างเช่นตัวนี้เหมือนกันเนาะ ก็จะตัวนี้นะครับก็จะแก้ไขเป็น Fe 2บวกนะครับ aqueous แล้วก็ลูกน้ำคั่นนะครับ Fe 3บวก aqueous นะครับ ตัวไหนอีกตัวนี้นะครับ ก็ให้เรียนแก้ไขเลยเนาะเอาตามเขาเลยนะครับ Se 2บวกนะครับ aqueous Sn <laughs> ขออภัย Sn 4บวก aqueous นะครับ โอเค ตัวนี้ก็แก้ไขเป็น Fe 2บวก aqueous แล้วก็ลูกน้ำคั่นนะฮะ Fe 3บวก aqueous ตัวอีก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  หมดแล้วใช่ไหมเอ่ย โอเค หมดแล้วเรียบร้อย สรุปเนาะก็คือ ในกรณีที่สารละลายอิเล็กโทรไลต์ของเราเนี่ยนะครับ มีมากกว่า 2 ไอออนขึ้นไปนะครับ เราก็จะเขียนแยกกันแบบนี้เลย เขียนระบุความเข้มข้นระบุนะครับ ข้อมูลต่างๆให้ละเอียดเลย แล้วก็ลูกน้ำคั่นทีหลังนะครับ เป็นแบบนี้เนาะอันนั้นนะครับ ที่เขียนไว้ในแบบแรกเนี่ยนักเรียนก็แก้ไขนะ แก้ไขนะครับ เป็นแบบนี้ตามเขานะครับ แก้ไขตัวนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ตามเขาเลยเนาะ แล้วก็แก้ไขตัวนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ แก้ไขตัวนี้นะฮะ เป็นแบบนี้ ก็คือใส่เข้าไปให้มันละเอียดมากขึ้นนั่นเองนักเรียน นะครับ ใส่เข้าไปให้มันละเอียดมากขึ้น โอเคครับผม จบแล้วครับ สวัสดีครับ